เจ้าดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นี่นะฮะน้ำพริกสู่อนาคอนลานะฮะวันนี้
วางเขาอยู่
อนาคอนลาปลาไหลนะ
สวัสดีครับ
มา
มองจัง
เขาอยู่ในไร่นะครับพอดีว่าตอนนั้นมนก็ มาถางหญ้านะครับ ตอนนี้ก็คือถึงเวลา มาเผาหญ้า นะฮะเผาเสร็จแล้วก็เวลาฝนตกมาก็ ถ้าหญ้ามันออกแล้วเราก็ฝนตกมาเราก็ ปลูก ถั่วลิสงนะฮะหรือว่าจะปลูกอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่คนอยากปลูก น้ำพริกถั่วเน่าเหมือนเดิมครับ
น่าผิดคิดไพ่อยู่ไหมนะ
กิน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  ก็ได้กับเชียงรายยังไงวะ ก็เดี๋ยวมนเอาโทรศัพท์อีกเครื่องถ่ายเจียงจะไม่ค่อยได้ยินชัดนะครับ ขอโทษขออภัยด้วย เรื่องต้องนำมาเป็น โทรศัพท์ไม่ค่อยยินเสียงแต่เคี้ยวหลังๆอ่ะ น้ำเปล่านะครับ ไม่ใช่น้ำ สุระ ผักก็หาเลยตามเขา ที่เป็นเหม็นเมียวเลยเนี่ย ให้เมียวเขาถึงมันนะ มันเป็นให้เมียวเนี่ย
ใจ
ในพื้นที่เนี่ย เป็นพื้นที่ของแม่เรา ซื้อเอาไว้นะครับ แม่เราก็เสียแล้วก็เลย มันก็เลยมาทำไร่ ถ้าเราไม่ไปประเทศไทยเราก็ ต้องทำมาหากินมั่งนะครับ ทำคลิปทำอะไรทำได้บ้าง เวลากินข้าวหรืออะไรอย่างนี้ก็จะให้พี่น้องได้เห็น เวลาทำได้จะให้พี่น้องได้เห็นนะครับ
นึ่งใบเจ้าที่
ต้องไหมอ่ะ มันก่อนบ่ายละ เจ้าที่เนี่ย มาแห้งเลย ไม่เคยไปยัง ก็ว่า คิดถึงบ่าวบ้านนะครับ บ่าวบ้านเขาไปถึงท่าขี้เหล็กกันละ ไม่พึ่งที่โยโย่ มันจะเจ็บเหรอ มันโดนผึ้งต่อยครับพี่น้อง เจ็บ เจ็บบ้าง มันเข้าหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ลืมให้เจ้าที่ สงสัยเจ้าที่อะ ทำไมนะ บอกว่า ก็น้ำน้ำพริก
ပေႃးဝႃႈ
မႃးၵိၼ်ၶဝ်ႈၼမ်ၼႆၶႃႈၼႆႉ ၶဝ်ႈၼမ်ဢိမ်ႇၼႃႇ။
ပေႃးမႄႈၼၢင်းမႃးၵေႃႈလႆႈ။
မီးဝႃႈ။
မီးဢႃႈ။
ครับ อ้าว ไม่ผัดเลย หมอกับ เอามาให้ดู ไม่ผัดน่ะ
မီးမွၵ်ႇၼႃႇ။
เจ้าวัง เอาวุ้นไผ่อะ
เนี่ย
ပုၼ်ႉ
ဝႃႈယၢဝ်းယၢဝ်းၶဵဝ်ၶဵဝ်ၼႃႇ ၼုမ်ႇၼုမ်ႇၼႃႇ။
ႁိၼ်ၼႃႇ။
ဢၼ်ၼၼ်ႉၽဵတ်းၽဵတ်းဢႃႈ။
ဢိူဝ်ႈ ၵႂႃႇထႅင်ႈ။
ဢၼ်ၼႆႉ ဢဝ်မႃးတူၺ်း ပႃးပူႇပူႇ ၶျႃႉဢိတ်းၼိုင်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ဢၼ်ဝႃႈၸူႉၸူႉဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။
ဢဝ်ထႅင်ႈၼၼ်ႉလႃႈ။
ဢၼ်ၼၼ်ႉၶဝ်ႈၼႆႉ။ ဢဝ်မႃးလႄႈ မႃးသႂ်ႇမႃး ၶဝ်ႈၽူၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ လူဝ်ႇၵိၼ်ဢယၢတ်ႈတွၵ်ႇ။
ၼႆႉၸဵပ်းၼႃႇ။
ဢိူဝ်ႈ မႃး ဢိူဝ်ႈ ၸဵပ်းၵွင်ႈတႄႉ ႁႃႉ မႃးလႆႈဝၢၼ်သဵင်ၸႂ်ၶဝ်ၼႃႇ။
ၵိၼ်ဢူမ်ၵိၼ်ၵႆၼႃႇ။
มารวม
สู้ละ
ไม่ไปคือไปอยู่ตรง น่ากินได้ครับ ผมจะไม่ผัดด้วยนะ เข้าใจป่ะ
จะ
ใช่ละ อร่อย เดี๋ยวเราไว้ไม่ปานมากิน เพราะเด็กๆ ที่จะรู้นะว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้นะ
เปิ้นยังแกมอีกอันนะ
ไม่ผัดบางเปิ้นว่า ต้องมา
ไม่มา
ตัวเล็กแม่งเหรอ นี่ห้องแม่ปังเลย กินแม่งมักปลา กิน แล้วความแซ่บความนัว มันด้วยถั่วลิสง หอมมะเขือพวงเผา มันจืดกูนะ หอมมะเขือพวงเผา หอมถั่วเน่านะฮะ นั่นมัน มีควันไฟอยู่นะฮะ ตรงนี้ หาอีกเนาะ มันกินแล้วไม่ผาได้ปังหวานๆ อร่อยอ่ะ นี่ก็ชัดตั้งปีเลยเนาะ นี่ครับพี่น้อง ไปถึงนู่น นู่นเลยนะครับ นี่คือไร่ของมล เก็บอันที่ไม้ไม่หมดนะฮะ ก็เก็บเผาอีกนะครับ แต่เนี่ยยังไม่เสร็จนะครับ อีกวันสองวันจะเสร็จ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มลก็เป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งนะครับ ที่จะเอาตัวรอดไปวันๆ แล้วก็เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมลนะครับ พี่น้องเนาะ แล้วกดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ รอลุ้นกันว่ามีคลิปอะไรต่อไปนะครับพี่น้อง